สวัสดีครับ วันนี้มาอธิบายเรื่องน้ำให้คนกรุงเทพเข้าใจแบบง่ายๆนะครับโดยอาศัยขวดใส่น้ำมานะครับ น้ำในกรุงเทพมหานครตอนนี้นะครับ เราสมมุติว่าตรงนี้เป็นดอนเมืองนะครับ ตรงนี้เป็นลาดพร้าว ตรงนี้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จะเห็นว่าดอนเมืองเนี่ยน้ำเยอะมากเลยกทมกับรัฐบาลกำลังทำบิ๊กแบกนะครับ แล้วก็กันไม่ให้น้ำเข้านะมันอาจจะยังมีเติมเข้ามาบ้างบางส่วน แต่ก็เข้าน้อยลงนะครับ ส่วนตรงนี้คือแยกลาดพร้าวซึ่งน้ำกำลังมาหยุดอยู่แถวคลองบางซื่อนะครับ เป้าหมายต่อไปที่น้ำจะบุกไปก็คือคลองสามเสนหรืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เราจะเห็นนะครับว่ามีการเคลื่อนตัวของน้ำนะฮะน้ำที่ลาดพร้าวจะเพิ่มขึ้นนะครับนะขณะที่ดอนเมืองจะเริ่มลดลง อนุสาวรีย์ชัยก็จะมีน้ำไปเติมนะครับ ถ้าหากเราสามารถระบายน้ำได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่มีน้ำมาเติมใหม่เนี่ย ดอนเมืองจะแห้งก่อนนะครับ แล้วลาดพร้าวก็จะเริ่มลดลง ส่วนอนุสาวรีย์ชัยน้ำเมื่อเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งแล้วเนี่ย จริง ๆ ระบบกทมจะมีปั๊มที่สูบเหมือนกับเราเปิดฝานี่ออกนะครับ น้ำก็จะระบายออกไปทั้งหมดนะครับ หวังว่าจะไม่ไปถึงแสนแสบนะครับ ถ้าถึงแสนแสบก็จะอันตรายมาก เพราะฉะนั้นดูง่ายๆ ตอนนี้ดอนเมืองน้ำเยอะ ลาดพร้าวน้ำกำลังมา ถ้ามันไปอนุสาวรีย์ชัย ถ้าเหมือนแต่ก่อนตอนที่มียังไม่มีบิ๊กแบกนะฮะน้ำก็ยังจะสูงอยู่เรื่อยๆ เพราะมีน้ำเติมเข้ามานะฮะแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำเติมเข้ามาน้อยลง เพราะฉะนั้นระดับที่ดอนเมืองจะค่อยๆ ลดลงนะครับ เช่นเดียวกันลาดพร้าวถึงจุดหนึ่งก็จะค่อยๆ ลดลงนะฮะอนุสาวรีย์ชัยก็จะอาศัยคลองแสนแสบเป็นตัวระบายน้ำออกไป ถ้าระบายไม่ทันแน่นอนมันจะบุกไปแสนแสบนะครับซึ่งเราก็หวังว่าคลองสามเสนเนี่ยจะช่วยทำหน้าที่ตรงอนุสาวรีย์ชัยไม่ต้องบุกไปถึงแสนแสบนะครับ แล้วก็ปั๊มที่กทมกับรัฐบาลกำลังช่วยกันเนี่ยน่าจะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ อยากฝากพี่น้องนะครับว่าอย่าไปรื้อบิ๊กแบกเลยครับ มันเป็นทางรอดอันหนึ่งของคนกรุงเทพ สิ่งที่จะทำได้คือภาคเอกชนครับ ขอร้องให้มาช่วยกัน เอาน้ำเอาอาหารไปช่วยคนที่เขาอยู่นอกคันที่รับภาระในส่วนของบิ๊กแบกแทนคนในเมืองนะครับ คนพวกนี้ต้องเรียกว่าเป็นผู้เสียสละอย่างมาก เพราะฉะนั้นหน่วยราชการเข้าไปเขาอาจจะไม่เข้าใจ ตอนนี้เขาเริ่มกรีดบิ๊กแบกเขาเริ่มยกถุงบิ๊กแบกออก แล้วก็ไม่ฟัง การที่ภาครัฐเข้าไปพูด แต่ว่าถ้าภาคเอกชนจะเป็นสื่อมวลชนมูลนิธินะครับ หรือบริษัทห้างร้าน ถ้าเข้าไปช่วยเขาทุกวัน เอาอาหารเอาน้ำไปให้ เอาระบบการขนส่งเช่นเรือเนี่ย ถ้าเกิดเขาอยากออกมาก็หาทางให้เขาเดินทางได้ ผมเชื่อว่าคนไทยด้วยกันพูดกันรู้เรื่องครับ ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกัน เราอยู่ในวิกฤตต้องไม่มีพรรคไม่มีพวก ทุกคนต้องช่วยกันคือคนไทยด้วยกันครับ ขอบคุณครับ